ครับเช้านี้ จะมาทำความรู้จักกับ สับปะรดแคะครับให้รู้จักนะฮะ เป็นพันไม้ที่ปลูกง่าย เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ ปลูก เป็น ไม้ประเภท ไม่ชอบน้ำ ไม่ชอบดิน ปลูกตามมีตามเกิดครับมันจะออกดอก ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งจะออก ถ้าหน้าฝนมันจะเขียวครับแต่ถ้าแล้ง มันจะออกสีน้ำตาล แล้วก็จะออกดอก ออกลูกครับที่ช่อ ที่ผมไม่ค่อยมีเวลารดน้ำครับ ปลูกแขวนไว้ที่ ชายคา ไม่ค่อยได้รดน้ำ แต่นี่เขียวมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงก่อนฝนตก ปลูกง่ายครับ แต่ความแหลมคมของ ใบนั้นได้เรื่องทีเดียว ปลูกรวมกันก็จะสวยครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์เพราะว่าคือปกตินี่ ถ้าใช้สวยคือไม่ต้องรดน้ำมากก้านมันจะเล็กๆออกดอกเหมือนสับปะรด ตรงปลายครับถ้าสมบูรณ์ช่วงหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับนี่แห้งไปแล้ว ปลูกง่ายครับ สับปะรดแคะ ช่วงนี้ตรงปลายยัง ไม่สมบูรณ์ เคยปลูกเยอะมากเลยที่บ้าน ใครสนใจก็ ขอได้ครับ ติดต่อได้ครับที่เบอร์ 0800317082 พร้อมบริการ นะครับถ้าปลูกรวมกัน มันจะเป็นแบบนี้ ออกช่อมา พอนานหน่อยหนึ่ง ตรงปลายก็จะเป็นเหมือนสับปะรด ก็จะแตกหน่อ ตรงปลาย เป็นลูก ลูกก็เหมือนสับปะรดนะแต่ไม่ใหญ่ ขนาดนิ้วมือหัวมือครับ อันนี้ปลูกบ้านอยู่ชายคาบ้าน กำลังออกลูกออกดอกดีครับไม่เป็นออกลูก ครับ ปลูกที่ชายคาบ้าน สับปะรดแคะครับ